Thank you. Yes.
Reloading.
Yes. เอาเจ็ดมันทำอะไรเนี่ยเจ็ดทำอะไร
Reloading.
เฮ้ยยูรุยูรุยูรุอุ้ยเจ็ดอ้าว
Spike down B.
อ้าว
ไปไง
วาง
คิวดิ
เลย
กด Q กด Q
เฮ้ยยิงยิงสู้มันไม่ได้
thirty seconds left.
เผื่อคอปมันทำได้ ใช่มันทำไม่ได้มันแม่งกระจอกเกิน
เอ็น พี
Nice try Nice try.
Stand tall.
เดี๋ยวเอาข้างด้านข้างนะ
โอเค
ก็ชมว่าแมปนี้โคตรเหมาะ
ไม่เหมาะ
I got you, bruv.
เสกอะเหมาะกับแบบนี้
คือน่าสนว่า
อุ้ยระเบิด
Reloading. For you.
สวยเด็ดเด็ดเป็นอุ้ยลืมไปว่าเขาใช้เลน่า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อุ้ย
อย่าไปเชื่อมัน ไม่ใช่อย่าไปเชื่อมัน
I don't know มันบอกว่า เอ เอฟ เค
เนี่ยมัน เอ เอฟ เค
You couldn't kill us.
เฮ้ยเอสอยู่
เฮ้ยเสียงเสียงเป็นไรเสียงเป็นไร
ไม่ไม่เขาเขากินเขากินแอปเปิลเขากินแอปเปิล
ไม่ไม่เมื่อกี้เสียงมันแบบเออเออ
เหมือนระเบิดอะ
ตอนที่เขาอัดคลิปเอาไว้อะ
เขาเคี้ยวไปด้วยแล้วพูดไปด้วย
Cutting their vision.
อุ้ยเอ้าเป็นไรอ่ะเอ้าเดี๋ยว
เอ เอฟ เค
Enemy remaining.
Your life
มันทำอะไรของมัน
waste.
มัน เอ เอฟ เค
อ้าว
Sage.
เราเป็นฝ่ายบุกแต่เล่น snipe ขอร้อง
เฮียซื้อมาแล้วโคตรแพง
กดขายดิคลิกขวาคลิกขวา
เออกดขายกดขาย
เออเออ
เออแล้วซื้อปืนซื้อปืนอุ้ยมันยิงทิ้งละขวาขวาอ้าวพวกยิงเป็นนัดหมดแล้วเหรอ
ไม่ไปไหนไม่มี
สวย
One enemy remaining.
มีช็อตลีตินด้วย
ก็ที่มัน เอ เอฟ เค สองคนเลย
อุ้ย
จี จี
อุ้ยโอ้โหสเปรย์ไม่โดน
เขาเหรอเขากินแอปเปิลบูลด็อกอยู่ตรงนี้ใครอยากได้มาเอาไป
เฮ้ยทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงเลยอ้าว
เอ้า
ยอมแพ้
Attackers win.
ผมว่าแล้ว
จีเลยจะไม่ยอมแพ้เหรอ
ใช่
โอ้ my god
ขอ เอ็กซ์ พี เยอะ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything.